16 ครึ่งหนึ่งของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 50 เป็น 65 เขียนเป็นสมการได้ดังข้อใด ของผลต่างผลต่างก็คือเป็นเครื่องหมายลบ ผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งจำนวนจำนวนหนึ่งเราก็ให้เป็น x นะ ผลต่างคือเป็นเครื่องหมายลบจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 50 ก็คือเนี่ย x ลบ 50นะ อันนี้ก็คือผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 50 ครึ่งหนึ่งของผลต่าง อันนี้ผลต่างใส่วงเล็บของผลต่างครึ่งหนึ่งก็คูณด้วย1ส่วน2ครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือ1ส่วน2ของก็คือคูณ ครึ่งหนึ่งของ เนี่ยครึ่งหนึ่งของผลต่าง อันนี้คือผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับ 50 เป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ ก็เป็น 65 ก็คือเท่ากับ 65นะ ก็ตอบตามนี้อ๋อ ก็ให้เป็น d x นี่ก็ให้เป็น d ก็เป็นเศษ1ส่วน2 d ลบ50เท่ากับ 65เศษ1ส่วน2ก็ x ลบd ลบ50ก็เท่ากับ 65 ก็ตอบ